โอ้ยตื่นเช้ามา โอ้ยหาอะไรกินดีกว่า ในตู้เย็นด้วย อือหือกินหึงเลย เน่ามากี่วันแล้ววะเนี่ย โอ้โธ่ ลืมเลยว่าเก็บปลาไว้ โอ้เน่ากี่วันแล้วเนี่ย โชคดีนะมีถังขยะย่อยสลายอะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ฉับไว นี่ ถังขยะย่อยสลาย จื๊บอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขว้างไม่ถูก เอาใหม่เอาใหม่ จื๊บ ย่อยสลาย ไม่มีอะไรตั้ง กดเจ๊ ไอปลาตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวไอปลาตัวนี้มันยังไม่เน่านี่หว่า เอาคืนมา อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เห็นตัวอย่างของผมแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับสิ่งที่พวกคุณเห็นคือ ถังขยะย่อยสลายนั่นเอง วงจรทำได้เองก็ได้นะครับ นี่ครับเปิดมันชึบอย่างนี้ เนี่ยแล้วไอ้กระบองเพชรเนี่ยมันจะเป็นตัวย่อยสลายให้เรา มันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมาก ส่วนไอ้ตู้เย็นนี่ผมคิดได้ เปิดตู้เย็นเปิด ข้าจะคิดเนาะ ชมตัวเอง แต่ ผมแนะนำอย่าง หนึ่งนะ มันมีหลายอย่างที่ถังขยะทำได้ คือท่านผู้ชมต้องมีความสร้างสรรค์แล้วมันจะสร้างได้เอง อย่างไอ้ถังขยะเนี่ยผมก็แค่ลอง เล่นๆดูเฉยๆนี่ไงเดี๋ยวผมสอนสร้าง ก่อนอื่นขุดลงไป3บล็อก 1 2 3จากนั้นเราก็ขุดบริเวณรอบๆออกเพื่อที่จะวางกระบองเพชรได้ แล้วก็ขุดตรงนี้ไปด้วย จากนั้นให้เอาทรายมา ทรายจ๋า นี่ทรายอย่างนี้นะครับ กระโดดขึ้นไปแล้วก็วาง จากนั้นให้นำกระบองเพชรมา ถูกแล้ว จากนั้นให้นำ sticky piston sticky piston คือลูกสูบเหนียวนะครับ จากนั้นก็ให้เอาบล็อกไม้หรือบล็อกอะไรก็ได้ที่คุณต้องการจะปกปิดมัน sticky piston วางไว้ตรงนี้ จากนั้นก็วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางอีกอันไว้ตรงนี้ หลายๆคนก็สร้างเป็นบ้านก็ได้ ส่วนในตรงนี้ก็เป็น redstone และตรงนี้ก็เป็นมา เขาเรียกอะไรนะ เลเวอร์ ฝนมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย วางไม้ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้แล้วก็เปิดมันเอาไว้ จากนั้นให้ต่อไปข้างบนอีกนะครับ เดี๋ยวนะ วางไว้อย่างนี้ มันจะออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ ให้วางบล็อกไม้ลงมาอย่างนี้ จากนั้นก็เอาเลสโตนต่อสายมา กลับมากลับมากลับมา ให้เท่ากันล้นเป๊ะเลยนะครับ จะได้เป็นคันโยกเผื่อแบบ เอ้ยชิบหายแล้วกูทิ้งผิดอะไรนะ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ครับ สมมุติผมทิ้ง redstone เข้าไปนะครับ แล้วก็บองเพชรอะเข้าไปมันจะย่อยสลายข้างใน แต่ว่าถ้าผมทิ้งผิด มันก็จะคายออกมาให้ผม อย่างนี้นะครับ อ้าว เฮ้ย ทิ้งผิด แต่ถ้ามันมีหลังคา มันก็จะปิดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ อ่ะ สมมุติ มันเป็นหลังคาปิดงี้ ทิ้งไป โอ้คันยูเจอไม่ทิ้งผิด เก็บก็ไม่ได้ ทำไงดีวะ โอ้ ลืมไป มันมีที่ย้อนกลับ ชื่อ เก็บแป๊บ เป็นไงล่ะครับ นี่แหละ ถังขยะอเนกประสงค์ของแท้ แต่ถ้าเราไม่เอา แต่ผมขอเตือนไว้อย่างหนึ่ง มันทิ้งได้ทีละไอ้นั่นนะครับ อุ้ย โอ้ย มันทิ้งได้ทีละอย่างนะครับ เนี่ย ถ้าทิ้งหลายๆอย่างพร้อมกันมันจะอัดกันไว้ บางทีนะ แต่ถ้าเป็นของเล็กๆมันก็จะไม่อัดกันไว้ จากนั้นได้เวลาถึงการปกปิด เดี๋ยวกันนะ แล้วจะทิ้งไปทำไมในไม้เมื่อกี้ หลายๆคนจะสร้างเป็นบ้านก็ได้นะครับ มันไม่มีข้อจำกัดนะครับว่าต้องอยู่ที่ไหน แต่ว่ามันต้องให้นั่นหน่อย ต้องให้มันไม่บังเลสโตน ถ้าบังเลสโตนวงจรจะถูกตัด อย่างที่ผมสร้างเป็นกระท่อมที่ผมเล่นเมื่อกี้ อันนี้คือห้องเครื่องมือ มันเงียบนะเพราะผมไม่มีอะไรจะบรรยาย <laughs> ถ้าใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์ถามผมได้นะ เกี่ยวกับสติ๊กดาวก็ถามผมได้ ไอ้สติ๊กดาวที่ผมเพิ่งลงแอปไปอะ อันนี้ผมขอแนะนำนะครับให้ใส่ redstone เข้าไปอย่างนี้ มันจะปกปิดเนียนกว่า อ้าวติดอะไรเนี่ย redstone อีกแล้ว นี่ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จไปได้ด้วยดีนะครับ มันสร้างเสร็จแล้วคุณจะออกมาเป็นหน้าตาบ้านแบบไหนก็ได้ จะตกแต่งด้วยอะไรก็ได้ อย่างผมเนี่ยผมตกแต่งด้วยนะ ไอเขาเรียกอะไรนะ glowstone ไม่เลย เออถูกแล้ว glowstone ทำไมเขาถึงตั้งชื่อบล็อกว่า glowstone นะ โกแปลว่าทอง stone ก็แปลว่าหิน บล็อกทองเหรอ มันหินเรืองแสงไม่ใช่เหรอ เออแต่ดูดีๆมันก็เหมือนทองนะทองเรืองแสง บ้านปางดิ เฮ้ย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 เมาส์ลั่น เอ้ยไม่ใช่เมาส์ เออหลอนติ่งอธิษฐาน เอาละครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ บ๊ายบายนะครับ จำไว้อยู่อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม รู้ไหมอะไรครับ ที่ผมจะพูดก็คือ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เข้าใจใช่ไหมครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ดูปัญญาอ่อนมากไปเปล่าเนี่ย เฮ้อ ลาก่อย